เรื่องลับที่เซียนไม่บอก
มันมันต่อยผมมาเนี่ยมัน
อี พี สอง ความเป็นจริงผมไม่ได้ตั้งใจจะมาพูดเรื่องนี้เลยนะครับ
ก่อนนะ
แต่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันครับว่า
ตั้งกับ ร้อยเรียบร้อย ล้มหมดล้มหมดล้มหมดจังหวะนี้เริ่มล้มปานหมดเหรอ
damage ที่ได้จาก
อุ้ยอุ้ย ทำกู
เกาะแต่ละเกาะที่เป็นระดับ เงาที่เป็นระดับ secret ที่เป็นระดับ mythic ที่บวก damage เงา ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะ ช่วยให้ตัวเราอะตัวเงาเราเนี่ยครับ ตีแรงเพิ่มขึ้นมากๆเลย
ตัวบอยก็
คุณจำตัวเลข ยี่สิบสอง จุดศูนย์หนึ่งคิวเอ
ไม่เล่นฮะจะไปโรงเรียนผมบอกอยู่
ให้ดีนะครับ
อุ้ย
ซึ่ง
โอ้โห
เวลาที่เราเอา buff จากเกาะแต่ละเกาะนะ ที่เพิ่มแบบว่า Shadow Damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ buff นี้ไม่มี buff นี้มีแค่ดาบ buff นี้มี ตัวนี้ครับ Shadow Damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น สองร้อยเลยนะ Shadow Damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะ เอาที่แบบเงาเพิ่มขึ้นเยอะๆเลยนะ เกาะเมดนะ Shadow Damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกาะเมดคือสำคัญนะ เยอะที่สุดเลยมั้ง Shadow Damage หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กี่ร้อยแล้วอะจำไม่ได้บวกกันเองนะครับ ใครบวกได้เท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะ เดี๋ยวมาให้ดูกันครับว่า หลังจากที่ใส่ gacha หรือ buff จากเกาะแต่ละเกาะได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสิบห้า คิว เอ ดี แต่ก่อนอื่นเลยนะ ก่อนที่จะแบบ จะไปเรื่องที่มันสำคัญ หรือว่า หลังอัปเดต Battle Pass มาแล้วมันจะสำคัญอ่ะ ผมขอแวะตรงนี้นิดนึงนะครับ สิ่งที่พวกคุณยังขาดหายไปอยู่นะสำหรับบางคนที่ไม่รู้นะครับ คือดาบตัวเนี้ย มันช่วย damage เงาเยอะมากๆเลยนะ อันนี้ก็สำคัญนะ จาก เก้าสิบเจ็ด นะ เวลาเราใส่ดาบเล่มนั้นไป มันจะเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า ใช่ไหม เนี่ย ผมกดใส่ไปแล้ว นี่แหละ ที่ มันเป็นรายละเอียดย่อยที่หลายๆคนแบบมองข้ามหรือว่า ไม่รู้ ไม่รู้นะ คือคนไม่รู้คือไม่รู้จริงๆนะ เอา ดาบตัวนี้มีไส้ในอะไรดีนะ ดาบตัวนี้ไม่มี damage เลย buff ก็ไม่มี ไม่ได้ตีดาบ ไม่ได้อะไรสักอย่างเลย แต่ทำไมถึงแบบ ช่วยขนาดนั้น ด้านในอะครับ มันมีบวก power shadow หรือ shadow power เนี่ย บวกเงาอีกแปดสิบ ซึ่งมองดูว่ามันก็ไม่ได้เยอะ แต่ว่ามันเยอะมากๆเลยนะ ถ้า ถ้ายิ่งเงามี damage เยอะๆมันก็จะเยอะ แต่ความเป็นจริงแล้วผมจะมาคุยเรื่องนี้มากกว่าครับ เรื่องที่ผมจะบอกคือว่า เรื่องที่เซียนไม่บอก อี พี สอง สงสัยไหมครับว่าทำไมแบบบางคน Battle Pass มาปุ๊บ เงาได้ใหม่เลยปั๊บ Battle Pass มาปุ๊บ ตันปั๊บ ผมเองผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่ Battle Pass มาปุ๊บ แล้วผมตันเลเวลร้อยตั้งแต่วันแรก ไม่ใช่ตั้งแต่วันแรกนี่ ตั้งแต่ สิบ นาทีแรก เราต้องเตรียมตัวครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมกับ Battle Pass ใหม่ที่จะมาในอีก หนึ่งวัน สิบเอ็ด ชั่วโมงเลยนะ เราต้องเตรียมตั๋วครับ ให้เยอะที่สุด ตัน เจ็ดพันสองร้อย ยิ่งดี แต่ตั๋ว เจ็ดพันสองร้อย นะครับ มันจะไม่สามารถที่จะดันเลเวลถึง ถึง หนึ่งร้อย ได้ อ้าว แล้วจะต้องทำยังไง ตั๋ว เจ็ดพันสองร้อย เราจะใช้อะไรบ้าง เราจะใช้ได้อะไรได้บ้างครับ เดี๋ยวจะบอกให้นะ ตั๋ว เจ็ดพันสองร้อย อ่า Battle Pass อันหนึ่งอะครับ มันต้องการ หนึ่งพันห้าร้อย เพื่อที่จะได้ หนึ่ง เวลใช่ปะ อ่า แต่ตั๋ว เจ็ดพันสองร้อย เราซื้อ เราซื้อ เราซื้อได้แค่ไม่กี่เวล เวลาที่เราซื้อ skip เวลเนี่ย ตัวเนี้ย มันจะใช้ แปดร้อยเก้าสิบเก้า แปด แปดร้อยเก้าสิบเก้า เจ็ดพันสองร้อย หาร แปดร้อยเก้าสิบเก้า ได้แค่ แปดสิบ เวล
พี่นั่นไป
ได้แค่แปดสิบ เวลนะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ซื้ออันนี้เลยนะ
ไปแล้ว
ได้แค่ แปดสิบ เวลเองนะ ยังไม่ได้ซื้ออันนี้อีก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะ แล้วเราจะทำยังไงให้มันตันใช่ไหม
อืมไปพี่
เราต้องมาที่ Shadow Expedition ตรงนี้ เอาเงาเนี่ยครับ เนี่ย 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 อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย ใครที่ฟังอยู่หรือดูอยู่นะ รีบเลยนะครับ สีทองได้เยอะมากๆ ได้ สามพัน คือ สอง เวลเลยนะ สอง เวลเลยนะ Battle Pass สอง เวล ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลยครับผม และไม่ต้องกดออกมา วันอัปเดตค่อยกด ของผมกำลังคัดแหละ ผมจะเอาแค่สีม่วงกับสีทองแล้ว บางคนสีทองเต็มไปหมดเลยก็ดี เนี่ย ได้สองเวล ตัวนี้ได้ ตัวนี้ได้ ได้ ได้หนึ่งเวลกว่า ตัวนี้ได้หนึ่งเวลกว่า ตัวนี้ได้หนึ่งเวลกว่า รวมกันเป็น สาม สี่ ประมาณสี่เวลแล้วอันเนี้ย อันนี้อีกสองเวล ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เห็นไหม สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ได้แล้ว ครบแล้ว ยี่สิบสอง เวล เพราะว่าเราซื้อตรงนั้นได้แค่แปด แปดสิบเวลใช่ปะ เราก็เอาตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปเอาตั๋วไปซื้อ แล้วสิ่งที่ต้องเตรียมคือเราต้องมีอ่าเขาเรียกว่าคอ แต่ถ้าแต่ถ้าคุณมีเวลา มีเวลาใช่ไหมเตรียมคอไปทำอะไร เตรียมคอไป enchant buff แต่ถ้าหากว่าคุณมีเวลาหรือว่าคุณมีอันเนี้ยเยอะพอเหลือและล้นแล้ว คุณรีบมาที่ที่เงา คุณ enchant รอไว้เลยครับ enchant ตัวที่เป็นเป็นกรอบสีเนี่ย กรอบสีฟ้าฟ้าเขียวเขียวๆเนี่ย กรอบเนี้ย กรอบเนี้ยมันจะมันจะโอนไปที่ตัวได้ทุกตัวเลยในในเกมเนี้ยได้ทุกตัวเลย แต่ถ้าเป็นกรอบแดงมันจะโอนขึ้นมากรอบฟ้าไม่ได้ ถ้ากรอบแดงไปกรอบแดงได้ แต่ถ้ากรอบฟ้ามามาแดงได้ เพราะว่าสูงกว่าไปต่ำกว่าได้ เนี่ย ให้คุณทำรอไว้เลยครับทำตรงนี้รอไว้เลยเนี่ยเนี่ยทำรอไว้เลย เวลา เวลาที่เงาที่เราได้จาก Battle Pass มาใหม่ปุ๊บ เราสามารถโอนถ่ายได้ เนี่ยตอนนี้ไม่มีใช่ปะเราก็กด เนี่ย ให้ทำให้แบบที่เราต้องการอ่ะ ยกตัวอย่างเช่น damage กับอะไรนะ กับเพิ่มเลเวล เพิ่มเลเวลเนี่ย อ่า เกลือนะ แต่ถ้าเกิดว่าทำเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะเราเอาแค่ เฮ้ย ตัวไหนวะเนี่ย หาไม่เจอซะแล้ว แล้วเวลาทำเสร็จแล้วทำยังไง ถ้าเกิดว่ามี buff ที่ครบที่เราต้องการแล้วใช่ปะเวลามีเราเรามีตัวจาก Battle Pass ใหม่มา สมมุติว่า ตัว ตัวนี้ ตัวนี้นะ สมมติว่าตัวนี้มีเราทำ buff เต็มไปแล้ว สวยแล้ว เราทำ buff เต็มไปแล้ว เราก็ไปใส่ตัวใหม่ สมมุติว่าตัว ตัวนี้คือตัวที่ได้จาก part ตัวใหม่นี่ ตัวนี้คือตัวที่ได้จาก part ใหม่ ตัวนี้คือตัวที่เราทำ buff ไว้ เวลาเราได้ตัวจาก part ใหม่มา เรากด transfer ไปเลย เสีย เก้าสิบเก้า ตั๋ว แต่ buff ที่อยู่จากตัวเนี้ยจะมาอยู่ที่ตัวนี้หมดเลย แค่ เก้าสิบเก้า ตั๋ว เห็นปะมันบอกว่า เก้าสิบเก้า ตั๋วแค่นั้นเอง ทีนี้เราก็จะได้แบบทีมที่มันเต็มประสิทธิภาพ และเราก็เอาตั๋วที่มันเหลือ ตั๋วที่เหลือที่เราจะเก็บไว้อะครับ ไปไปฟาร์ม tier ตรงนี้ แล้วเราก็กดรับอัตโนมัติ เพราะว่าตอนที่เราได้มาใหม่อ่ะสามตัวเนี่ย เราต้องมาฟาร์ม tier แบบฉับพลัน เพื่อที่เราจะไป test หอคอยว่าเราจะเราจะไปขึ้นอยู่หัวแถวไหมอะไรประมาณนี้ เราก็ไม่ต้องรอเราก็กด skip ไปเลยเสียสองร้อยเก้าสิบเจ็ดตัว แล้วเราก็ได้ tier อาจจะตันเลยนะอาจจะตัน นี่แหละครับ สูตรลับที่เซียนไม่บอก อี พี สอง ใครอยากให้ทำอะไรอีกลองคอมเมนต์มาดูครับสงสัยอะไรลองคอมเมนต์มา เพราะว่าเรื่องที่ผมรู้ผมก็จะไม่รู้เองหรอกผมก็จะรู้จากคนอื่นนี่แหละ ความหมายคำว่าเซียนอ่ะ ไม่ใช่มาจากผมนะคือน้องๆมันมาบอกผม ผมก็เอามาบอกพวกเราอีกทีหนึ่ง และตอนนี้ใครที่คิดว่าดาบแรงกว่าเงาหรือคิดว่าเงาแรงกว่าดาบลองคอมเมนต์มาว่าอันไหนแรงกว่ากันอันไหนดีกว่ากันครับผมเล่นสายนี้ครับอะไรเงี้ยเราจะได้เอาข้อมูลมาแชร์ ทีนี้ถ้าใครทำตามที่ผมบอกเนี่ย วันที่อัปเดตอีกแค่หนึ่งวันสิบเอ็ดชั่วโมงเนี่ย เราจะเก่งภายในภายในไม่กี่นาทีเลยครับไม่กี่นาทีเราจะเราจะเก่งกว่าคนอื่นเลย damage เราจะพุ่งแบบ จาก เจ็ดแปด คิว ไอ ดี กลายเป็นอาจจะเป็นยี่สิบสี่หรือเป็นอาจจะเป็นสามสิบอ่า ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะครับ